จักเทื่อวะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนะครับ คนบ้าปลูกต้นไม้ทุกท่านนะครับที่ เอฟ ซี จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน วันนี้บรรยากาศดีพี่น้องเขาป่าเขาป่าพี่น้อง เขาป่าที่บ้นี่
นี่เฮ็ดนี่นี่
เขาป่าหาเห็ดพี่น้อง
นี่นี่
วันนี้มาที่อย่าเพิ่ง วันนี้มาที่ทุ่งนาไอสวนป่านะยายพัดอะไรนะ
สวนตามายายพัด
สวนตามมายายพัดวันนี้พี่น้อง เขามาในป่าพี่น้องป่าปลูกไว้ป่ามีต้นไม้หยังแน่ได้ให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องเด้อสวนป่านี่ครับ มีไม้แดงมีไม้ยางนาพี่น้องเอ้ยปลูกผสมผสานมีไม้กระบักกระท่อนโอ้โหพี่น้องนี่นี่อันนี้พี่น้องปลูกได้จักปี
ก่อนมา
นี่เจ้าของสวนเพิ่นคือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหนี่เป็นผู้ซอยพี่น้องเป็นผู้ผู้ซอยสาวสวยนะครับ แต่ว่าเสียดายผมเสียดายแต่บ่โสดถ้าโสดเนี่ยนะมึงเรียบร้อยแท้ดีนะบ่โสดพี่น้อง โอ้เสียดายแห้งนี่ผู้ซอยจอยนี่ให้ให้ดังให้ดังนี่ให้ดังนี่
หาเห็ด
หาเห็ดอีกโอ้โหนี่เดี๋ยวนี่นี่พี่น้องเห็ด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 นี่นี่นี่ทุ่งโอ้ยมื้อนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝันคนผีบ้ากำลังออกมาพี่น้องมื้อนี้มาหา
ค่ะ
มาสวนป่าตามมายายพัดพี่น้องนี่นี่นี่เห็ดเพาะพี่น้อง เนี่ยเห็ดเพาะโอ้ยนี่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 พี่น้อง นี่พี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ้งสวนป่าตามายายพัดนี่ปลูกกกไม้ได้จักปีแล้วนี่
เขาปีที่สี่แล้วค่ะ
เข้าปีที่สี่ครับผมโอ้โหเข้าปีที่สี่นะครับ
ค่ะ
ก็ปีที่สี่นี่เห็ดนี่เริ่มออกแต่ปีใดเห็นแต่ปีใด
ได้สองปีแล้วค่ะ
ออกได้สองปีแล้ว
แม่น
มันมีเห็ดอีกอย่างในที่ยังอยู่ในนี่นี่
ก็ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดเนี่ยค่ะเห็ดเพาะเนี่ยค่ะ
เพาะ
ค่ะ
เห็ดเพาะโอ้แล้วเราได้ได้ใช้เชื้อให้ยังอยู่บ่
เพาะเห็ดปวก บ่ค่ะเกิดธรรมชาติจ้ะ
บ่ขนาดบ่ได้ใส่เด้เนี่ย มาพี่น้องจักไรเรื่องสวนป่านี่ปลูกสวนป่านี่จักไรเลยนี่
สวนป่าที่ที่ยังเป็นเห็นผลอยู่นี่ก็คือพื้นที่ตรงนี้ก็คือไร่ไร่เศษๆนะ
ไรเศษเศษ
แม่นค่ะ
ผมขอเดี๋ยวขอพี่น้องเขาขอถามเลยว่า คนที่ออกหัวคิดเฮ็ดปลูกป่านี่ปลูกป่ารับแด้นี่ผู้ใดออกหัวคิดนี่ผมถามเนี่ยมันบ้าอีหลีวะเดี๋ยวฮะ
พ่อบ้าน พ่อบ้านค่ะพ่อบ้าน
พ่อบ้าน
พ่อบ้านเพิ่นค่ะ
โอ้โหพ่อบ้านเดี๋ยวขอขออนุญาตถามอายุเพิ่นได้อพ่อบ้านเพิ่นอายุจักปีใหญ่
ค่ะ ก็สี่สิบสองค่ะ
คนสี่สิบสองปีเมื่อนั้นแต่สี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ประมาณสามสิบแปดคนสามสิบแปดคิดมาปลูกป่าเป็นบ้าบ่เขาสิว่าเนาะ
แม่น
คอยก็ว่าของว่าบ้าแล้วแต่ว่าบัดพี่น้องไอ้ผลประโยชน์มันเกิดขึ้นมาพี่น้องเบิ่งเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊เอาเห็ดไหมพี่น้องเขาเบิ่งนะนี่พี่น้องหาเก็บปลาไล่กว่าไล่เศษเศษพี่น้องได้เห็ดกินแล้วพี่น้องเขาเอื้อเห็ดเพาะเนี่ยนะผู้ซอยจอยนะครับเดี๋ยวผู้ซอยจอยเดี๋ยวผมขออนุญาตทราบสถานที่หมองนี้เนี่ยเด้ออยู่นี่มันอยู่ใช้นะอู้นี่นี่นี่พี่น้องปาดเห็ดเพาะเห็ดเพาะไม่ให้หยังกินดีคอยแสบพี่
จ้ะ
ผู้ซอยครับ
ก็แกงบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ แกงเปอะแกงหยังแกงใส่ผักหวอกผักหวานอิหยังก็ได้
โอ้โหพี่น้อง
แกงเปอะใส่หน่อหมอกหน่อไม้
ชุด ครับโดยเฉพาะแกงเปาะเปอะใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ฮ้ายพี่น้องนี่
ค่ะ
ผักอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดปลาคนเขาว่าคนบ้าปลูกปลาพี่น้อง
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งเก็บเทื่อค่ะ
เดี๋ยว อาทิตย์หนึ่งเก็บเถื่อ
แม่น
โอ้โหพี่น้อง
จะได้อยู่แกงหนึ่งก็จะประมาณนี้
ขอบคุณสวนป่าตามมายายพัดที่ให้นะครับความรู้นี้นะพี่น้องปลูกปลาได้แค่
มันนั้นก็หลายกว่านี้
สี่เขาสี่ปีพี่น้องได้กินเห็ดนะพี่น้องนี่เนี่ยเนี่ยประโยชน์สุดยอดเลย ประโยชน์จ่าไว้จะคอยลงในคอนเทนต์ประจำบอกว่า ปลูกป่าแล้วคุณได้อะไรเนี่ยผมบอกเลยปลูกป่าเนี่ยอันดับแรกนี่แหละนี่ไม่แค่อันดับต้นๆได้พี่น้องที่ได้ประโยชน์จากมันนะแล้วผู้ซอยครับอยู่อยู่สวนป่าตามมายายพัดนี่อยู่ ที่ตั้งอยู่ไสครับนี่
ที่ตั้งอยู่บ้านลุงหมู่หมู่หกนะคะ อยู่ในเขตของพื้นที่หมู่หก
ครับ
บ้านลุงเหนือหมู่ที่สิบห้านะคะ
อ่า
แต่เป็นผู้ซอยหมู่ที่สิบห้าเนาะค่ะ ทางมาบ้านนนโพค่ะพิกัดก็ไปที่
อ่า
ที่แมปก็จะเข้าหูได้เลยนะคะสวนตามายายพัดค่ะ
เออ เขียนตัวนั้นมาเข้าแมท
มีแมปเข้าแมปได้เลย
เข้าเข้าแมทนี่ได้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 ที่อยู่เลย
ใช่ จี พี เอส
พี่น้องอย่าลืมนะครับเดินสวนตามมายายพัดกดนะครับ
ค่ะ
ไอ้ พิกัดมาเลยนะครับกดสวนป่าตามมายายพัดนี่มาถึงที่เลยและพี่น้องมาถึงเนี่ยพี่น้องจะรู้สึกว่า
พิกัดมาเลยได้
พี่น้องจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆสิ่งแปลกๆสิ่งดีๆและพี่น้องสิ่งที่ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องมันเกิดขึ้นแล้วมีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำอย่างนี้พี่น้อง
ก็จะจะมีเป็นบางช่วงเนาะค่ะ
นะ
อาจจะมีแบบว่าช่วงใดกล้วยหลายก็หลายหน่อไม้หลายก็หลายจังซี่นะคะมีเห็ดก็ได้เก็บเห็ดคือจังจ่าไหวมาเห็นนี่ล่ะ
อ่า อ่า ครับผมนี่แหละผมจ้าไว้ก็เลยสิถือโอกาสแบ่งปันพี่น้องแล้วก็ทายทำให้พี่น้องเบิ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
ปลูกต้นไม้ได้อะไรนะครับทำไมไม่ปลูกข้าวปลูกตรงนี้เคยปลูกข้าวเนาะแม่นบ่
เคยปลูกข้าวเคยเฮ็ดทุกอย่างเนาะค่ะแต่บ่ได้ผลผลิตหยังเลย
อืม อืม
ก็เลยลองเปลี่ยนแนวความคิดเบิ่งว่ามามาเฮ็ดเป็นเป็นไม้ป่าดีบ่
อืม
คือว่าเป็นคนที่มักธรรมชาติอยู่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ก็ไปเห็นในป่าในหยังที่เขาเก็บเห็ดเราก็เลยลองเปลี่ยนแนวความคิดเบิ่งว่า มาเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้มันมีคุณค่าขึ้นมาให้มันเห็น ให้มันใช้ระยะเวลาก็จริงแต่ว่ามันได้ประโยชน์ขึ้นมาแน่นะคะ คือฟื้นฟูป่าด้วยแล้วเราสามารถเรียกทรัพยากรเข้ามาในชุมชนได้นำค่ะ
อืม
ก็มีทั้งสัตว์ป่ามีทั้งหยังเนาะค่ะ มาอาศัยอยู่กับผลตอบรับก็ดี
อืม แล้ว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 เขาปลูกปลาไรเศษๆเขาลงทุนหลายมันพ่อขาดได้บ่เขาคิดได้บ่แล้วลงทุนหลายปานไหนบ่ใส่บ่ได้ทุนหลายดอกมั้ง
บ่หลายค่ะ ประมาณห้าร้อยเองค่ะห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยลงทุนเพียเดียว
ซื้อต้นมันนะคะ
แต่ถ้าเขาปลูกเขาล่ะเป็นยังไง
ปลูกข้าวก็คือพันหนึ่งก็ขาดทุนทั้งพันนะคะ
<laughs> โอ้พี่น้องเพื่อนนี่ย่างไปคุยไปพ่อเฮ็ดอีกแล้วนะครับพี่น้องนี่เขาว่าคนดวงดีนะครับ
ขี่กับพ่อเฮ็ด
นะครับ <laughs> ไปไปนั่งขี่พ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ไปนั่งขี่พ่อเฮ็ดพี่น้องคนดวงดีไปนั่งขี่กับพ่อเฮ็ดนี่เฮ็ดเพาะพี่น้องเฮ็ดเพาะ มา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 เก็บมาเก็บเห็ดเพาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
มาเจ๋มาก
สุดยอดแห้งนี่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 พี่น้องไปนั่งขี่คนดวงดีไปนั่งขี่กับพ่อเฮ็ดไปนั่งดีต้องมาขี่ใส่เห็ดพี่น้อง <laughs>
บ่แม่นบ่แม่นสมัยตะกี้เด้อ
โอ้ยสุดยอดเดี๋ยวนี้หาบ่ได้แล้วครับ นอกจากสร้างขึ้นเองครับ นะสร้างขึ้นเอง
เราต้องสร้างธรรมชาติให้กับครอบครัวเฮาเองนะคะ
ครับผมนี่เขาต้องสร้างธรรมชาติให้มัน
ค่ะ
อย่างที่ไอ้ผู้ซอยซอยเขาบอก
เขาเขาก็สิเอื้อกับเฮาเองนะคะ
ครับผมเห็นไหม
เขาสิตอบแทนเฮาเองด้วยด้วยด้วยธรรมชาตินี่แหละค่ะ
อืม
บ่ต้องไปขวานขวายหาอยู่ไสเนาะค่ะบ่ต้องไปแย่งกับไผในป่าไส ที่ป่าเฮาเองอ่ะมันมันมีคุณค่าเนาะค่ะ
อืม ครับโอ้
มันมีประโยชน์กว่า
ยนี่พี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็คือนี่ วันนี้วันที่
มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบเจ๊
ยี่สิบเก้า วันนี้ยี่สิบเก้าวันยี่สิบเก้านะครับจะได้บอกเวลาพี่น้องด้วยวันที่ยี่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมนะครับพศสองพันหกสิบหกนะพี่น้องเด้อบรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นยังไงฝนหลังจากฝนตกมันก็จะแดดหน่อยเดี๋ยว
จ้า
ไอ้ผู้ช่วยจอยเดี๋ยวผมขออนุญาตให้พูดกับพี่น้องสัก หนึ่งนาทีเพื่อที่จะอำลาคลิปนี้นะครับสำหรับช่อง YouTube นี้นะครับจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับเดี๋ยวก็
ค่ะ
ฝากพี่น้องหน่อยว่า ปลูกป่าแล้วมันได้เขาจะถามผมประจำถามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันผีบ้าประจำว่าปลูกป่าแล้วมึงได้อีหยังจ่าไหวเอ้าบอกพี่น้องฟังในหนึ่งนาที
กะ ค่ะ กะประโยชน์สามอย่างประโยชน์ปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะค่ะกะมันก็บอกบ่งบอกอยู่แล้วว่า หนึ่งล่ะได้ต้นไม้เพื่อทำประโยชน์ในการสร้างบ้านหรือรุ่นลูกรุ่นหลานบ่ต้องไปหาซื้อใหม่อยู่ไสเนาะค่ะนี่มีประโยชน์สำหรับลูกหลานเฮาวันข้างหน้าก็จะเป็น เป็นที่ระลึกเนาะค่ะเป็นอนุสรณ์สำหรับโตเฮานำว่าลูกหลานสิจะลึกกับเฮาว่าจังไดเออดีนะมีพ่อแม่ ปลูกต้นไม้ไว้ให้สินะค่ะก็คือคือกันกับที่หนูภูมิใจว่ามีพ่อแม่ให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะมันมันก็จะจะเป็นหยังทางใจมากกว่าเนาะค่ะและก็ที่สำคัญก็คือได้เก็บเห็ดได้หากินแบบธรรมชาติเฮาบ่ต้องไปแย่งชิงอีหยังกับไผอยู่แบบธรรมชาติเฮาก็เฮาก็ดีดีที่สุดเนาะค่ะที่สำคัญก็คือได้ครอบครัว ครอบครัวล่ะคือคือปัญหาคือคือปัญหาหลักๆคือบ่ต้องไป ไปไปไปวุ่นวายกับไผเฮาก็อยู่กับป่าไม้ของเฮานี่แหละค่ะดีที่สุดแล้ว กับฝากไว้นิดนึงเนาะค่ะพี่น้องว่าอาจจะมองว่ามันมันไร้สาระคือยังจะไหวว่าคนบ้าเท่านั้นสิฮู้คนบ้าปลูกต้นไม้อะค่ะ ก็สิเห็นต่างคนต่างเห็นประโยชน์ต่อกันจังสิได้มาพ้อกันเนาะค่ะก็ฝากพี่น้องนิดนึงในการอนุรักษ์ซอยกันอนุรักษ์ป่าไม้ซอยกันดูแลซอยกันปลูกป่าวันละนิดวันละหน่อยก็ซอยสร้างธรรมชาติให้ให้ชุมชนเนาะค่ะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับผู้ช่วยจอยโอ้ยครับสำหรับคลิปนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝันก็จะลาคลิปไว้เพียงแค่นี้
ค่ะ
บ๊ายบายนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย